ปรับเปลี่ยนอารมณ์ไปดูเรื่องดีๆกันบ้างนะครับในมุมข่าวเยาวชน วันนี้จะพาไปกันที่โรงเรียนวัดลำสำรองที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมีการส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยมีใจรักทางด้านกีฬาโดยเฉพาะเปตองครับที่น้องๆที่นั่นให้ความสนใจเป็นอย่างมากซึ่งตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะเข้ามาดูกิจกรรมการฝึกซ้อมของเด็กๆที่นั่นกันนะครับติดตามพร้อมกันในช่วงมุมข่าวเยาวชนครับ
ที่โรงเรียนวัดลำสำรองในพื้นที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับที่นี่เขานอกจากจะมีการส่งเสริมทางด้านวิชาการแล้วที่นี่ยังมีการส่งเสริมเด็กๆน้องๆนะครับที่มีใจรักทางด้านกีฬาโดยเฉพาะกีฬาเปตองครับที่น้องๆเขาให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากต้องบอกก่อนว่าน้องๆที่นี่นะครับเขาไปแข่งขันจนได้รับรางวัลรองชนะเลิศในระดับจังหวัดเลยครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูครับว่าน้องๆที่นี่นั้นเขามีรูปแบบในการฝึกซ้อมยังไงให้เก่งจนสามารถที่จะไปแข่งขันและได้รับรางวัลในระดับจังหวัดครับเราไปติดตามพร้อมกันครับ เราจะพาไปดูเด็กๆทีมนักกีฬาเปตองที่แข่งขันในระดับจังหวัดดีกรีเจ้าของรางวัลรองชนะเลิศจังหวัดกาญจนบุรี จากความมุ่งมั่นตั้งใจทำให้เด็กๆเหล่านี้มีความสุขที่ได้เล่นกีฬาเปตองที่ตัวเองรัก
ถ้าถามว่าเริ่มต้นตั้งทีมกีฬาเปตองได้ยังไงเนี่ยก็ต้องเท้าความไปก่อนครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนเล่นกีฬาเปตองมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ ก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนนะครับรวมถึง สมัยมัธยมนี่ก็ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนระดับจังหวัดไปแข่งในกีฬาแห่งชาตินะครับแล้วก็เล่นมาเรื่อยมาจนถึงทำงานนะครับสอบเข้าบรรจุเป็นครู ก็เลยมีความคิดริเริ่มที่จะโอเราชอบกีฬาเปตองนะก็เลยอยากจะถ่ายทอดออกไปให้กับลูกศิษย์ของเราแล้วก็ เผอิญว่ามีเด็กมีความสามารถอีกนะครับก็เลยสนับสนุนเขาจน ได้รับรางวัลระดับจังหวัดครับ นักเรียนของเรานะครับจะเป็นนักเรียนชั้นป ห้า ครับเป็นส่วนใหญ่ก็จะมีป สี่ มาบ้างนะครับเพื่อที่ว่าจะได้พัฒนาต่อในชั้นป หก ต่อไปก็คืออาจจะสามารถเล่นต่อได้ปีหนึ่งถ้า ฝึกป หก ก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่าป หก เขาเนี่ยก็จะมีความสนใจที่แตกต่างกันอาจจะเป็นกีฬาอื่นนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโดยความที่ผมเป็นครูประจำชั้นป ห้า เนี่ยเด็กๆเขาจะสนใจตรงนี้มากกว่าก็เลยสนับสนุนเขาในกีฬาชนิดนี้ครับ ครับผมสำหรับรูปแบบการฝึกซ้อมนะครับก็เริ่มตั้งแต่วิชาพละศึกษาในทุกๆวันนะครับเราก็จะ สอนกีฬาเปตองครับเป็นหลัก หลังจากนั้นเราก็ เอานักเรียนนะครับที่มีแววที่ชอบกีฬาเปตองนะครับมาฝึกฝึกซ้อมเพิ่มเติมต่อในช่วงเย็น นะครับของทุกๆวันเลยในเวลาว่างนะครับ และแล้วมีนักเรียนบางคนนะครับที่ชอบกีฬาชนิดนี้อยู่แล้วด้วย ก็อาจจะไปเล่นที่บ้านตอนเย็นอย่างเงี้ยครับแต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นตอนเย็นหลังเลิกเรียนครับการแข่งขันระดับจังหวัดครับชิงแชมป์ ของจังหวัดกาญจนบุรีรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีครับรางวัลที่ได้มาก็เป็นรางวัลรองชนะเลิศ ระดับจังหวัดครับก็ได้มาทั้งประเภทหญิงและก็ประเภทชายครับ
หลังเวลาเลิกเรียนเด็กๆจะใช้เวลาฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนๆ โดยมีคุณครูผู้ฝึกสอนให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด จนทำให้เด็กๆสามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศกีฬาเปตองระดับจังหวัด
ที่ผมอยากเล่นกีฬาเปตองเพราะผมอยากเล่นกับเพื่อนครับทำให้ผมได้มีความสุขกับเพื่อนครับได้เล่นสนุกกับเพื่อนครับได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองของจังหวัดครับเป้าหมายสูงสุดของผมคือเป็นรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งครับช่วยให้เรามีสมาธิครับแล้วก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข ยาเสพติดและการพนันครับ
ก่อนที่หนูจะได้มาเข้าชมรมเปตองนะคะ เวลาว่างของหนูก็คือดูการ์ตูนแล้วก็เล่นเกมค่ะ ได้เข้าชมรมแล้วนะคะ ก็รู้สึกได้ความสามัคคีกับเพื่อนๆ แล้วก็ได้ความสนุกสนานกับเพื่อนๆด้วยค่ะ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ แรงบันดาลใจของหนูก็คือโค้ชผู้ฝึกสอนแล้วก็คุณครูค่ะ หนูได้ไปแข่งขันกีฬาเปตองมาได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองของจังหวัดค่ะ มีความหวังว่าอยากได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ในการเล่นกีฬาเปตองเนี่ยทำให้เราได้สุขภาพดี แล้วก็ส่งเสริมให้เรามีสมาธิมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ได้สนุกกับเพื่อนๆอีกค่ะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขยาเสพติดแล้วก็การพนันด้วยค่ะ
ผมใช้เวลาว่างเล่นเกมแล้วก็ ใช้เวลาว่างไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนครับ ก็เห็นครูเกมเขาเล่นแล้วมันสนุกดีครับ ส่งเสริมความสามัคคีกับเพื่อน แล้วก็เสริมสมาธิแล้วก็ความสามัคคีมันทำให้สุขภาพดีครับ ก็เลยชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยเขาก็เล่นด้วยครับผมไปแข่งเปตองได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองของจังหวัดครับ อยากเป็น นักกีฬาทีมชาติเปตองของประเทศไทยครับ
ได้เห็นประโยชน์ของการกีฬา ซึ่ง กีฬาเปตองก็เป็นกีฬาอย่างหนึ่งที่นักเรียนโรงเรียนวัดลำสำรองนั้นได้มีการฝึกซ้อมเพื่อที่จะต่อยอดในเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อที่จะไม่ให้นักเรียนนั้นได้ไปใช้เวลาว่างที่ไม่เกิดประโยชน์อย่างเช่น ในเรื่องของเล่นเกมเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนจึงมีการส่งเสริมการจัดตั้งถือเป็นการชุมนุมนะครับหรือชมรมของกีฬาซึ่งเป็นกีฬาเปตองของโรงเรียนเราซึ่งมีบุคลากรที่มีความสามารถที่จะมาสอนและก็มีชุมชนของสถานศึกษาด้วยที่เข้ามาร่วมในการสอนทีมกีฬาเปตองของโรงเรียนจนทำชื่อเสียงในการแข่งขันได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนวัดลำสำรองเป็นอย่างดีในการแข่งขันที่ประสบผลสำเร็จในการเข้าแข่งขันได้รางวัลของในระดับจังหวัดทางโรงเรียนก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็ เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆนักเรียนเพื่อที่จะได้มี ความมุ่งมั่นในเรื่องของการเล่นกีฬานอกเหนือจากการ เรียนหนังสือการให้ความรู้ต่างๆ ทางโรงเรียนสนับสนุน ทั้งในเรื่องของการกีฬาอย่างต่อเนื่องและยิ่งยุคในสมัยนี้นะครับมี เกมออนไลน์ เกมพนันต่างๆซึ่งเด็กสามารถเข้าถึงได้ง่ายด้วยเพราะฉะนั้นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ของนักเรียนโดยเฉพาะนักเรียนชั้นโตๆป สี่ ป ห้า ป หก สามารถที่จะเข้าถึงในเรื่องนี้จะทำให้นักเรียนนั้นเกิดในสิ่งที่ไม่ดีนะครับก็อยากจะฝากให้ พวกเรานะครับช่วยกันสนับสนุนในเรื่องของการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาเปตองหรือไม่ว่ากีฬาประเภทต่างๆซึ่งทางโรงเรียนก็ได้สนับสนุนอย่างเต็มที่โดยมีงบประมาณ จากหน่วยงานของต้นสังกัดแล้วก็ชุมชนช่วยกันในเรื่องของ การสร้างทีมกีฬาเปตองเพื่อที่จะต่อยอดในเรื่องของการแข่งขันเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับน้องๆแล้วก็การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อไปครับ
คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าที่โรงเรียนวัดลำสำรองแห่งนี้นะครับเขาส่งเสริมให้น้องๆที่สนใจทางด้านกีฬาอย่างจริงจังเราจะเห็นได้ถึงความตั้งใจในการฝึกซ้อมของน้องๆรวมถึงของคุณครูผู้ฝึกสอนด้วยครับที่คอยให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เพราะสังคมปัจจุบันนี้นะครับแฝงไปด้วยสิ่งยั่วยุต่างๆในรูปแบบการพนันแบบสื่อออนไลน์ครับอาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อการเรียนรวมถึงอาจจะก่อให้เกิดปัญหาภายในครอบครัวอีกด้วยนะครับดังนั้นที่โรงเรียนแห่งนี้เขาจึงปลูกฝังให้น้องๆนักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขครับ